สวัสดีผู้ที่รับชมรับฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวเบญจพรคุดเครือค่ะ ตำแหน่งครูผู้ช่วยจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 52 จังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงผลหลังการจัดการเรียนรู้นะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้สอนในเรื่องของสุขภาพกับการปฐมพยาบาลไปนะคะ สุขภาพกับการปฐมพยาบาล โดยผลการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ชั้นม.1/4 ก็จะมีทั้งหมด 21 คนด้วยกันค่ะ การประเมินนะคะก็จะมี 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ในเรื่องของด้านความรู้ ความรู้ก็จะพูดถึงการอธิบายขั้นตอนการปฐมพยาบาลได้อย่างถูกต้องของนักเรียนนะคะ โดยผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ 18 คนนั่นเองค่ะ คิดเป็นร้อยละ 85.71 นะคะ แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ อยู่ที่ 3 คนค่ะ 3 คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 14.29 ค่ะ ต่อมาจะเป็นด้านทักษะกระบวนการนะคะ ทักษะกระบวนการเนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ ก็นักเรียนนะคะสามารถปฏิบัติการปฐมพยาบาลนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ 20 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 95.24 ค่ะ แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ 1 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 4.76 นั่นเองค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ จะเป็นด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็จะพูดถึงการตระหนักการให้ความสำคัญของการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะคะ ก็จะช่วยลดอัตราการเจ็บปวด เรียกว่าช่วยลดความเจ็บปวด ลดการพิการ รวมถึงอาจจะช่วยชีวิตของคนคนนั้นได้นะคะ ถ้านักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการปฐมพยาบาลในครั้งนี้นะคะ ก็จะผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ 19 คนด้วยกันนะคะ คิดเป็นร้อยละ 90.48 ค่ะ แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ 2 คนค่ะ ก็คิดเป็นร้อยละ 9.52 ด้วยกันค่ะ โดยการประเมินทั้ง 3 ข้อนะคะ ก็ถือว่านักเรียนชั้นม.1/4 นะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินหลังการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงบรรยากาศในการเรียนที่ผ่านมานะคะ โดยภาพรวมนะคะหนึ่งเลยก็คือนักเรียนนะคะ มีความสนใจดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นั่นเองค่ะสองนะคะ นักเรียนดูมีความตั้งใจนะคะ มีความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ค่ะ แล้วก็ดูได้จากการที่นักเรียนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะซักถามคุณครูผู้สอนอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้มันเป็นบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของนักเรียนนะคะ ก็จะมีความช่วยเหลือกันดีมากค่ะ เพราะว่าอย่างคุณครูนะคะ ก็จะมีคำถามที่คอยถามนักเรียนอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าคนที่โดนถามตอบไม่ได้ก็จะมีเพื่อนข้างๆนะคะ คอยช่วยตอบคำถามให้เป็นอย่างดีเลยค่ะค่ะ ก็ต่อมาจะพูดถึงในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนะคะ ในการเรียนคาบที่ผ่านมานะคะหนึ่งเลยก็คือ ในการเรียนนะคะก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะคะ พออากาศร้อนเนี่ยทำให้สมาธิในการที่จะเรียนรู้เนี่ยน้อยลงนะคะ โดยวิธีการแก้ไขเนี่ยก็อาจจะเป็นการแก้ไขโดยปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะแก้ไขกันอยู่แล้วนะคะ โดยเราอาจจะเปิดประตูหน้าต่างนะคะ เพื่อถ่ายเทอากาศให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ การแก้ไขนักเรียนที่เสียสมาธิในการเรียนรู้ เนื่องจากอากาศร้อนเนี่ยก็จะ ให้ นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้กันแบบว่า active learning ค่ะ เพราะว่าการ active learning เนี่ยก็จะเป็นการจัดกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะสามารถดึงดูดความสนใจนะคะ พอมีกิจกรรมเข้ามา นักเรียนก็จะสนใจที่จะเรียนรู้นะคะ ดึงดูดความสนใจค่ะ เพื่อเบี่ยงเบนอากาศที่มันร้อนได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับปัญหาและอุปสรรคในครั้งนี้นะคะ ก็ <coughs> ต่อมานะคะก็จะเป็นพูดถึงการประเมินนะคะ การประเมิน การจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือประเมินจากใบงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ2ก็คือประเมินจากผลพฤติกรรมรายบุคคลค่ะ โดยใบงานนะคะ ก็จะดูหลักๆ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ในเรื่องของเนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ 2 จะเป็นในเรื่องของความสะอาดนะคะ อ่านง่ายนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยนะคะ ต่อมาข้อ 3 จะเป็นในเรื่องของ การที่ เราอ่านแล้วเข้าใจนะคะ อ่านเข้าใจสามารถนำไปปฏิบัติได้นั่นเองค่ะ ค่ะ การประเมินใบงานแล้วก็การประเมินรายบุคคลพฤติกรรมรายบุคคลนะคะ โดยพฤติกรรมรายบุคคลเนี่ยก็จะเป็นมีหัวข้อหลักๆอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ 1 ก็จะพูดถึงความสนใจในการทำกิจกรรมค่ะ 2 พูดถึงการมีส่วนร่วมนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะ 3 จะเป็นเรื่องของการตอบคำถามค่ะครูถามมานักเรียนตอบได้นะคะ 4 จะเป็นในเรื่องของการยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ เช่น เวลาเราสอนใช่ไหมคะ แน่นอนว่าความคิดเห็นของนักเรียนแต่ละคนต่างกันค่ะ การปฐมพยาบาลประสบการณ์ในการปฐมพยาบาลของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปค่ะ เราก็ต้องมีการยอมรับความคิดเห็นของซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะอยู่ในสังคมได้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของการทำงานตามที่ได้รับมอบหมายไปนะคะ โดยอันนี้จะเป็น 5 ข้อหลักในพฤติกรรมรายบุคคลที่เราจะประเมินนะคะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ เริ่มที่ระดับ 3 นะคะ จะเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในระดับดีนะคะ คะแนนก็จะอยู่ที่ 13 ถึง 15 คะแนนด้วยกันนะคะ 13 ถึง 15 จะอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะคะ อยู่ระดับ 3 ค่ะ ต่อมาระดับ 2 นะคะ จะอยู่ในระดับปานกลางค่ะ คะแนนจะอยู่ที่ 9 ถึง 12 คะแนนค่ะ สุดท้ายนะคะ ระดับ 1 ค่ะ พฤติกรรมอยู่ในระดับที่ควรปรับปรุงนะคะ คะแนนจะอยู่ที่ 5 ถึง 8 คะแนนนะคะ 5 ถึง 8 ไม่ถึง 9 นะคะ ก็จะได้อยู่ในระดับปรับปรุงนะคะสำหรับเกณฑ์การประเมินทั้งห้องนะคะ ก็คือต้องผ่าน60%ด้วยกันค่ะ60%หมายถึงต้องผ่านที่ 9 คะแนนขึ้นไปนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้นะคะ รวมไปถึงการประเมินการจัดการเรียนรู้ต่างๆ วิธีการประเมินต่างๆนะคะ ค่ะก็ คุณครูผู้สอนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะคะ จะสามารถนำความรู้นะคะ ที่ถูกต้องในการปฐมพยาบาลนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอกราบขออภัยนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ พร้อมที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นติชมต่างๆนะคะ สามารถติชมเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะพัฒนาให้การเรียนการสอนเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้รับในคาบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเราจะโทรเบอร์อะไรคะ
1669
1669ใช่ไหมคะ โอเคถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์หยิบมาหนึ่งเหตุการณ์ ได้อะไรเอ่ย ตกต้นไม้เราจะทำไงคะ หนึ่งเลยก็คือห้ามอะไร ห้ามอะไรคะ ห้ามอะไรเพื่อนช่วยห้ามอะไร ห้ามเคลื่อน ห้ามเคลื่อนย้ายเนาะโอเคต่อไป
ลมชัก
เป็นลมชักให้ทำยังไงเอ่ย พูดเสียงดังๆพูดเสียงดังๆให้เคลียร์พื้นที่แล้วทำไงต่อ
ให้เคลียร์พื้นที่ค่ะ นอนตะแคงค่ะ
นอนตะแคง
เอาตัวนอนลงแล้วก็นอนตะแคง
นอนราบแล้วก็นอนตะแคงแล้วก็ หาอะไรยัดไหม
ไม่ค่ะ
ห้ามยัดเด็ดขาดใช่ไหมโอเคเก่งมากคนต่อไปจับหนึ่งใบค่ะ
เป็นลมค่ะ
เป็นลมทำยังไง
ให้นำเพื่อนเข้าร่มค่ะแล้วก็หาที่พัดมาพัดให้เพื่อนค่ะแล้วก็หาที่ยาดมให้เพื่อนดม
อะไรนะ
หายาดมมาให้เพื่อนดมค่ะ
แล้วขาเราต้องทำไม
ค่ะแล้วต้องยกขึ้นสูงกว่าหัวค่ะ
โอเคเก่งมากต่อไป
ฟกช้ำ
ฟกช้ำทำยังไงก่อนคะ
เอา น้ำเย็นมาประคบค่ะ24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็หลัง24 ชั่วโมงเอาน้ำร้อนมา
โอเคหลังจาก24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงแรกประคบน้ำเย็น แล้วก็หลัง24 ชั่วโมงก็ประคบน้ำร้อนประคบร้อนโอเคอ่ะ
สารเคมีค่ะ
สารเคมีกินสารเคมีเราทำยังไง
ให้เพื่อนกินน้ำเยอะๆค่ะหรือกินนมก็ได้ค่ะ
กินน้ำกินนมเนาะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำล่ะห้ามอะไร ห้ามทำให้
ห้ามทำให้เพื่อนอาเจียนค่ะ
โอเคให้ดื่มน้ำ
เยอะๆค่ะ
โอเคเก่งมากอ่ะต่อไปอ่ะหยิบเลย
ลมชัก
ลมชักซ้ำเพื่อนหยิบใหม่
โดนแตนต่อย
โดนแตนต่อยเราจะทำไงคะหนึ่ง หนึ่งคือเอาอะไรออก
เอาเหล็กในออกค่ะ
สอง
หาน้ำแข็งมาประกบค่ะ
โอเค แล้วก็สามหาอะไร หา ปวดปวดมากเลยต้องกิน
หายาแก้ปวดหรือยาแก้แพ้ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนแพ้รุนแรงนะทำไง รีบไปไหน
รีบไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
โอเค ลอง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอาหารติดคอ ไหนสองคนนี้ลองสาธิตดิว่าเราจะต้องทำยังไง
นะ
เพื่อนอาหารติดคอ กินลูกชิ้นติดคอแล้วอ่ะทำไงหนึ่งเลยคืออะไร
เอามือสอดเข้าไป เอาอัน ที่เอามือก็ค้างอยู่ค่ะ
เอากำปั้นไว้ที่ใต้อะไร
อันที่ปีก
จากนั้นทำอะไรต่อ
เอามือข้างนี้แหละมาประกบค่ะ
จากนั้น
กระแทกกระแทกสุดแรง
เออ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดอยู่คนเดียวทำไง
ให้นำอันหัวโต๊ะ
เออ ก็ลองกระแทกตัวเองก่อนนะคะ สิ่งที่ได้จากวันนี้เราจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจะสามารถช่วยเพื่อนได้ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ